นะครับเนาะ
อืม ป้อนเนี่ยเหรอ
อ่ะป้อนด้วยเหรอ
พี่เปล่ากินเองค่ะ
อ้าว กำ ครับท่านผู้ชม ส่องหาของกินนะครับวันนี้ก็ จะมากินข้าวนะครับ กับแฟนนะครับ เรามีกับข้าวนะครับวันนี้นะครับแต่เราไม่มีถ้วยนะครับ เราก็เอาแก้วมากินข้าวนะครับ ตะแกรงเราก็จะเป็นนี้นะครับ
อะไรคะ
หมูปะเนี่ย
ต้มยำเหรอ
ต้มยำหมูครับผมนี่นะครับเราก็จะเทใส่แก้ว
ลุยหก
ครับ
ใส่อันนี้ด้วย
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เรียกอะไร หมูครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับจูจะนะครับมันเยอะมากเลยครับผม
อืม
กระเด็นกระดอนนะครับผมนะครับผม ครับมากินข้าวด้วยนะครับผมวันนี้เมนูเด็ดนะครับ นี่นะครับ ครับผม นี่เป็นแกงนะครับผมเราจะแยกกันสองแก้วเพราะว่ามันใส่ไม่พอ
กินแบบลูกทุ่ง
ครับผมก็กินแบบลูกทุ่งครับ ไม่เปลืองถ้วยเปลืองชามด้วยนะครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับกินข้าวด้วยกันนะครับ แล้วผมยกใส่แก้วอย่างเงี้ยเลยครับผมไม่ต้องไป อะไรมากครับใส่ถุงเนี่ยอร่อยมากครับท่านผู้ชม นะครับ อร่อยเด็ด
ดื่ม
เรียกท่านผู้ชมกินข้าว
<laughs> ดื่มเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อครับ ก็จะนะครับเนาะ
อืม ป้อนเนี่ยเหรอ
ครับ
ตอนอยู่นี่ค่ะ <laughs> อุ้ยตอนลน
อ่ะ พริก
อืม
กินไม่กิน พริกกินกล้ากินบ้าง
อืม ไม่กินพริกค่ะ
โอ้สรุปไม่กล้ากินนะครับท่านผู้ชม ป้อนข้าวเปล่าครับ
<laughs> พริก
ไม่มีพริก
อืม
ไม่มีพริก
เผ็ด
ไม่เผ็ด อ้ำ อร่อยมากครับท่านผู้ชม อ๋อเออป้อนด้วยเหรอ
กินเปล่ากินเองค่ะ
อ้าว กำ